Holysai แบรนด์ TACables นั้น ถ้าพูดชื่อขึ้นมาอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ ซึ่งเป็นแบรนด์สายอัปเกรดราคาระดับ budget ที่เป็นแบรนด์ย่อยของฮาคุเกะผู้ผลิตสายไฟยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นสายอัปเกรดที่เหล่านักเล่นหูฟังบ้านเรา รวมถึงช่าง ดี ไอ วาย นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย หรือแม้แต่แบรนด์ใหญ่ๆเอง ก็เลือกที่จะใช้สายไฟของฮาคุเกะเป็น stock cable อาทิเช่น ดี ดี Hi-Fi C Audio เป็นต้น โดยแบรนด์ TACables นั้นจะเป็น line up ที่เน้นทำสายอัปเกรดราคาประหยัด แต่คุณภาพสูง คุ้มค่า คุ้มราคา เข้าถึงง่าย อย่างรุ่น Obsidian นี้อัดแน่นสเปคมาแบบจัดเต็ม และงานประกอบสวยงามหรูหรา แต่ราคาเริ่มต้นเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น TACables Obsidian เป็นสาย handmade ถักสี่เส้นวัสดุผสม ที่ให้สเปคมาแบบจัดเต็ม เก็บงานเนี้ยบ ใช้สายทองแดง ห้า เอ็น โอ ซี ซี แบบ Litz สีดำ ถักกับสายทองแดงชุบเงิน ห้า เอ็น โอ ซี ซี แบบ Litz หุ้มด้วยฉนวน DuPont พี วี ซี ไม่เหลือง ไม่เขียว ไม่ขึ้นราแม้ใช้ไปนานๆ wire splitter เป็นโลหะน้ำหนักเบา ไม่ถ่วงหู ส่วน chin slider นั้น งดงามประณีต ใช้งานได้ดี ใช้ได้จริง กระชับ ไม่ร่วงง่าย และ Obsidian นี้มาพร้อมกับตัวเลือกหลากหลายให้เลือกซื้อ แม้ว่าจะเป็นขนาดหัวปลั๊ก สามจุดห้า สองจุดห้า balance และ สี่จุดสี่ balance และขั้วชนิดต่างๆ ได้แก่ ขั้ว เค แซด แบบ pin C ขั้ว สอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปด ขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ มาตรฐาน ขั้ว คิว ดี ซี ขั้ว ไอ อี แปดสิบ ขั้ว ไอ เอ็ม สำหรับหูฟัง Audio Technica รุ่นเก่าๆ ขั้ว สอง pin สำหรับ Fit Ear ขั้ว สอง pin แบบ เจ เอช รุ่นแรกๆ ซึ่งหูฟังที่รองรับ TACables Obsidian มีดังนี้ ขั้ว เค แซด pin C รุ่นที่รองรับคือ หูฟังแบรนด์ เค แซด ทั้งหมดที่ใช้ขั้ว pin C เช่น แซด เอส เอ็กซ์ แซด เอส เอ็น แซด เอส เอ็น Pro แซด เอส เอ็น Pro X เอ เอส เอ็กซ์ เอ เอส เอฟ เอ เอส หนึ่งหก บี จี วี พี ดี เอช ห้า ขั้ว สอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปด รุ่นที่รองรับคือ หูฟังที่ใช้ขั้วมาตรฐาน สอง pin แบบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด อาทิเช่น ที เอฟ แซด Lite สาม Monica Live X Dudu ดี เอ็ม สี่แปดศูนย์ เอส เอ สาม รวมถึงหูฟังค่าย เค แซด ทั้งขั้ว pin A และ pin B อาทิเช่น แซด เอส สาม แซด เอส สาม อี แซด เอส ที แซด เอส ที เอ็กซ์ แซด เอส หนึ่งศูนย์ แซด เอส หนึ่งศูนย์ Pro แซด เอส ห้า แซด เอส หก โดยขั้วของ เค แซด pin A และ pin B ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร นั้นสามารถใช้งานกับ Obsidian ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร ได้ แต่หากใส่แล้วทำให้ขา pin ถ่างเล็กน้อย แต่สามารถใช้งานได้ปกติ ซึ่งถ้าหากจะกลับไปใช้งานกับสายของ เค แซด เดิม อาจจะหลวมเล็กน้อย โดยจะต้องบีบขา pin ให้แคบลงเล็กน้อย ถึงจะสามารถใช้งานได้ปกติ ขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ รุ่นที่รองรับคือ หูฟังที่ใช้ขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ มาตรฐาน อาทิเช่น Dunu เอส เอ หก บี จี วี พี ดี เอ็ม แปด เอฟ ดี สาม Pro อี เอ็ม ห้า ขั้ว คิว ดี ซี รุ่นที่รองรับคือ หูฟังที่ใช้ขั้ว คิว ดี ซี สอง pin หูฟัง คิว ดี ซี แบบ Universal และ Custom ที อาร์ เอ็น บี เอ ห้า วี เก้าศูนย์ เอส บี เอ แปด เอส ที เอ็ม วี เอ็กซ์ Tin Hi-Fi ที หนึ่ง Plus ขั้ว ไอ อี แปดสิบ รุ่นที่รองรับคือ หูฟังที่ใช้ขั้ว ไอ อี แปดสิบ อาทิเช่น Sennheiser ไอ อี แปดสิบ ไอ อี แปดศูนย์ศูนย์ ขั้ว ไอ เอ็ม รุ่นที่รองรับคือ หูฟังที่ใช้ขั้ว ไอ เอ็ม อาทิเช่น Audio Technica เอ ที เอช ไอ เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เอ ที เอช ไอ เอ็ม ศูนย์สอง เอ ที เอช ไอ เอ็ม ห้าสิบ เอ ที เอช ไอ เอ็ม เจ็ดสิบ ขั้ว Fit Ear รุ่นที่รองรับคือ หูฟังที่ใช้ขั้ว Fit Ear อาทิเช่น Fit Ear เอ็ม เอส สามสามสี่ เอ็ม เอส สามสามห้า ดี ดับเบิลยู เอ็น เอส สองศูนย์ห้า Togo สามสามสี่ พี เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขั้ว เจ เอช Audio รุ่นที่รองรับคือ หูฟังที่ใช้ขั้ว เจ เอช อาทิเช่น เจ เอช Audio เจ เอช หนึ่งหก Pro เจ เอช หนึ่งหนึ่ง ดับเบิลยู สี่ อาร์ งานประกอบของตัวสาย TACables Obsidian นั้น มีความเนียบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการถักสายที่เรียบร้อย เท่ากันในแต่ละลูป รูปลักษณ์สาย มีการถักเกลียวภายในดูสวยงาม ไม่เหมือนกับของถูกๆ ภาพรวม สายมีน้ำหนักค่อนข้างเบา การถักสายนั้นสม่ำเสมอสวยงาม ตัว wire splitter นั้น มีขนาดอวบเล็กน้อย แต่มีน้ำหนักเบา และตัว chin slider นั้น เก็บงานมาได้ดีมากๆ สวยงาม ตัวสายบริเวณใกล้กับตัวขั้ว หุ้มด้วยท่อหดของหู fix ทรงมาแล้ว โดยไม่มีลวดลายภายใน ซึ่งเก็บงานได้ดี ไม่หงิกงอ ถือว่า handmade skill ของเขาทำได้ดีมากๆ สมกับที่รอคอย เสียงที่ได้จาก TACables Obsidian ย่านต่ำ สายเส้นนี้ให้เบสลูกกลางๆ ไม่ใหญ่หรือไม่เล็กเกินไป มีลักษณะกระชับ เก็บตัวไว ลงได้ลึก Impact แรงพอประมาณ หัว nose blade มีความคม โฟกัสดี ย่านกลาง เสียงร้องที่ได้จะนำหน้าขึ้นมาพอสมควรสำหรับเสียงร้องหญิง และพุ่งขึ้นมานำหน้า ส่วนเสียงร้องชายได้ความ smooth ขึ้นมา แต่ไม่ได้พุ่งขึ้นมาแบบเสียงร้องหญิง เสียงกีตาร์ให้ความคม ชัด และใส รายละเอียดดีมากๆ เสียงเครื่องสีเครื่องเป่าจะเด่นชัดเจน ย่านสูง จะให้เสียงสูงออกโทนสว่าง ใส ติดคมเล็กน้อย ไปเสียงสูงทอดตัวได้ไกล รายละเอียดย่านนี้นั้นถือว่าทำได้ดีมากๆ เหมาะกับหูฟัง character เดิม ออก dark หรือ balance ดีอยู่แล้ว เวทีและมิติเสียง ภาพรวมจะให้เวทีเสียงที่กว้างขึ้นเพียงเล็กน้อย และด้านลึกไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่จะได้กลับมาก็คือความโปร่ง และช่องไฟชิ้นดนตรีที่ชัดเจนมากขึ้น โดยรวมโฟกัสชิ้นดนตรีแม่นยำมากขึ้น ทำให้ระบุตำแหน่งชิ้นดนตรีได้ง่ายขึ้น สำหรับสายอัปเกรดหูฟัง TACables Obsidian นั้น ผู้รีวิวมีความเห็นว่า งานประกอบเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับราคานี้ ดีงามเกินราคาไปมาก ส่วนในเรื่องของเสียงนั้น ถือว่าทำได้ดีคุ้มค่า คุ้มราคาค่าตัว เป็นสายอัปเกรดที่ไว้ใช้กับหูฟังที่มีความ balance ดีอยู่แล้ว ไปจนถึงหูฟังที่มี character dark ซึ่งผู้รีวิวขอแนะนำหูฟังที่ควรค่าแก่การอัพเป็นสาย TACables Obsidian หนึ่ง TACables Obsidian จับคู่กับ บี จี วี พี ดี เอช ห้า เนื่องจาก บี จี วี พี ดี เอช ห้า นั้น เดิมจะมีเสียงกลางแหลม ซึ่งเมื่อใช้งาน บี จี วี พี ดี เอช ห้า ร่วมกับ TACables Obsidian นั้น ตัว Obsidian จะช่วยให้เสียงกลางแหลม และแหลมมีการโฟกัสที่ดีมากขึ้น แถมให้เบสที่กระชับขึ้น ทำให้เบสไม่กวนย่านกลาง ได้เสียงกลางที่กระจ่าง สะอาด ชัดเจนมากยิ่งขึ้น TACables Obsidian จับคู่กับ FiiO เอฟ เอช สาม สำหรับท่านใดที่ใช้หูฟัง FiiO เอฟ เอช สาม และอยากจะได้เบสที่กระชับมากขึ้น คมขึ้น และเสียงสูงทอดตัวได้ไกลขึ้น ผู้รีวิวขอแนะนำ TACables Obsidian ให้นำไปใช้คู่กันได้เลย TACables Obsidian จับคู่กับ บี จี พี เอ็น อี ห้า หากท่านใดใช้งาน บี จี พี เอ็น อี ห้า กับสายสต็อกเดิมแล้ว รู้สึกว่าย่านต่ำมี speed ที่ช้า และย่านกลางดูหนาไปหน่อย ผู้รีวิวขอแนะนำ TACables Obsidian นั้นจะช่วยแก้ทางได้อย่างสมบูรณ์แบบ จะได้เบสที่กระชับขึ้น หัวโน้ตคม แยกแยะลายเบสได้ดีขึ้น เสียงร้องโฟกัสดี เป็นตัวเป็นตน และเสียงสูงใส ละเอียดมากขึ้น เจ็ดแบรนด์ดังลดกระหน่ำวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น พิเศษ เซเว่น Wonder Price สินค้าลดราคา เจ็ด วัน เจ็ด อย่าง หากใครสนใจ สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้ description อัปเดตประจำทุกสัปดาห์ โอเคค่ะทุกๆคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และอย่าลืมคิดถึงหูฟัง คิดถึง Holysai ร้านขายหูฟังคุณภาพดีต้อง Holysai สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ